<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนในช่องจารย์เจด้วยนะครับ และวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้มาเล่นเกม Dead by แต่อย่างใดนะครับ คุณเห็นผมจัดแสงไหม จัดแสงในห้อง ไฟข้างบนนี่คือผมปิดครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย อุ๊ย นี่ผมพูดเฉยๆนี่ขนผมลุกแล้วนะ น้องๆไม่เชื่อดู อันนี้คือขนผมลุกแล้วนะ ดูดิ อุ๊ย อันนี้คือเกมยังไม่เริ่มเล่นครับ ขนผมลุกแล้วครับ เพราะว่าผมสัมผัสได้ถึงพลังงานมวลสารบางอย่างอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับ ที่ผมขนลุกเนี่ยเพราะว่าผมแบบหนาวไง ปิดแอร์ก่อน หนาวจริง โอเคครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมจัดไฟแบบนี้ ปิดห้อง ปิดไฟทำบรรยากาศให้มันดูน่ากลัวที่สุด เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Don't Scream นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นเกมที่เล่นใน Steam นะครับ ซื้อมา 200 กว่าบาท และผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเป็นนักจู๊ผีที่ดีที่สุดในยุคนี้ตามที่สื่อหลายๆสื่อเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้จริงหรือเปล่า ขนาด Dead by อ่ะ ผีจากทั่วประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะทวีปไหนผมจุกมาหมดแล้วแกไอ้แค่ผีใน Don't Scream อะผมว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวอะน้องๆแล้วเกมนี้เนี่ยมันมีกฎที่น่าสนใจ มันมีกิมมิคที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าเกมเลยดีกว่า โอเคครับน้องๆ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็กดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผม ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีกฎของมันอยู่ก็คือเราห้ามเสียงดังนะครับ No yo yo what's up man โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว น้องๆเห็นไอ้ขีดที่มันขึ้นไหม คือผมต้องห้ามเนี่ยเห็นไหมห้ามพูดเสียงดังเกินเดซิเบลตรงนี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดเสียงดังเกินแล้วจอมันเป็นสีแดงก็คือผมตาย ผมแตกแล้วผมต้องเล่นใหม่เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้วิธีการเล่นไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่เราต้องพูดให้เบาเข้าไว้ พอพูดเบา นี่แค่ผมพูดธรรมดาเนี่ยแนะนำให้น้องๆดูเนี่ยผมก็ตายแล้วอะดูดิ หน้าจอผมแดงรัวๆเลย ฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เราต้องเปิดไมโครโฟนไว้ตลอดเวลานะครับผม ฉะนั้นผมก็จะเสียงดังไม่ได้พอเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะต้องทำเสียง taste ดีหน่อยแบบพูดในลำคอไม่ต้องปล่อยพลังออกมามาก ผมจะพูดประมาณนี้วิธีการเล่นเกมนี้ไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่เราต้องอยู่ในเกมให้รอดชีวิต เนี่ยแค่พูดเนี่ยก็แดงแล้วเนี่ย เราต้องอยู่ในเกมให้รอดชีวิตให้เวลามันถึง 18 นาที นั่นก็คือเรารอดนะครับผม และไม่ต้องห่วงครับ ผมปิดไฟเล่นน้องๆครับ พี่เจปิดไฟเล่นแล้วน้องๆก็ต้องปิดไฟดูด้วยครับผม แล้วก็เปิดเต็มจอนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยพี่ผมแบบว่าปิดไฟไม่ได้อะแบบแม่ผมไม่ยอมปิด น้องๆไปหาผ้าห่มมาคลุมหัว แล้วนั่งดูผมเล่นไปด้วยกัน ผมพร้อมแล้วว่ะน้องๆ มันจะสักแค่ไหนกันเชียว แค่เอาชีวิตรอด 18 นาที Dead by ผมเอาชีวิตรอดมาเป็นแบบ 5-6 วันติดต่อกัน ก็ไม่สามารถที่ใครทำอะไรผมได้นะครับผม โอเคครับ ผมจะขอเบาเสียงผมลงนิดนึงนะครับผมเพื่ออินเข้าไปในเกมนะครับ น้องๆโฟกัสในเกมด้วยนะ ไม่ใช่โฟกัสแค่ความหล่อของผม อันนี้ผมขอเตือนนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าผมหล่อไง ผมเข้าใจไง ผมมันเทพบุตรไง แล้วกูพูดเยอะน้องๆเริ่มจะหมั่นไส้แล้วกด dislike ผมแล้วใช่ไหมผมพูดเล่นนะครับน้องๆน้องๆบอกเมื่อไหร่จะเริ่มนี่ไงผมจะเริ่มแล้วถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ไปครับผมมาแป๊บนึงนะผมปรับเสียงอะไรผมปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์มันก็ดังเอาเรื่องอยู่ปะพวกฟ้าผ่า ambient นี่คืออะไรบรรยากาศอ่ะบรรยากาศใช่ปะผมว่าประมาณนี้ก็กำลังดีนะ game volume 50นะ scare volume สักเท่าไหร่ดีอะสัก60แล้วกันมา เพื่อไม่เป็นการรอช้าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเสียเวลาเฮ้ยถูกแล้วมาครับผมไปเลยจับเวลาถอยหลัง18นาที Don't scream โอ้ยเสียงบรรยากาศแบบดีมาก โอเคครับ เริ่มมาเรามาอยู่ในป่านะครับผม หุยเวลาเดินเสียงมันแบบเหยียบหญ้ามันแบบ เสียงมันแบบ ชัดมาก อุ้ย ไม่มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยเหรอ ผมจะไม่ร้องผมจะไม่กรีดร้องกับไอ้แค่ เกมอะไรง่ายๆ easy มันเหมือนมีเสียงเดินใกล้ๆเลยปะ เกมนี้มันวิ่งได้ไหมอะ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยเขาใช้ Unreal Engine 5 นะครับ คือภาพมันแบบ เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์จริงๆอะ แล้วตัวเราเหมือนแบบกำลังใช้กล้องถ่ายจริงๆเลยอะ ผมเห็นเพื่อนผมโอ้ยเสียงเมื่อกี้เสียงเดซิเบลขึ้นเยอะมาก ซูมได้ปะ เฮ้ยอะไรอะ ไม่มันเหมือนมีอะไรตรงนู้นอะ มันซูมยังไงอะ มันเหมือนมีอะไรห้อยตรงเตงตรงเตงไกลๆนู้นอะ เนี่ยน้องเห็นปะ เจพูดเบาเจ มันเหมือนมีอะไรห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ไกลๆเหมือนเป็นศพ คนเลยอะ โอเค โอ้โหใจผมสั่นมาก น้องๆครับเต็มจอนะครับห้าม นะ ห้ามดูจอเล็กเด็ดขาดนะครับ กดสปรินต์มันสามารถวิ่งได้ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนละ ขอเปิดแอร์ พอเปิดแอร์ก็หนาว เฮ้ยข้างหน้าอะไรอะน้องๆ ตรงนี้เหมือนเห็นอะไรแบบ คิดไปเอง ผมสามารถเดินวนอยู่แถวนี้จนแบบจบเกมได้ปะ ผมกลัวแล้ววะ ไม่มีอะไรน่ากลัวนะเกมผมว่า easy เฮ้ย มันมีตู้กดน้ำในป่าได้ยังไงวะน้า มีตู้กดน้ำในป่า แถมไฟยังติดอยู่ด้วยเหรอ โคกป๋องขอโคกป๋องได้ไหม อันนี้เป็น ซากเครื่องบินที่ตกนะครับน้องๆ ซากเครื่องบินที่ตก โอ้โหย เราต้องเข้าไปไหมอ่ะ เฮ้ยเหมือนแม่งได้ยินเสียงคนเดินตามหรือผมหลอนวะ เสียงอะไรอะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับน้องๆ มันมีอะไรอยู่ในยานปะเอ้ยไม่ใช่ในยานดิ เครื่องบินที่ตกมันเหมือนไม่มีอะไรนะเนี่ย เชื่อแล้วมันฟ้ามันมืดแล้วอะดิประเด็น โอ้ยแต่ กล้องเรามันมีไฟอยู่นะ เสียงอะไรวะ อ๋อถ้าเกิดเราหยุดเดินเวลามันก็จะหยุดด้วยนะครับ เวลามันจะไม่ไปต่อนะ คือผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เคยดู YouTube ช่องไหนมาก่อนเลยนะ เราสามารถกด Play Tape ได้ครับกด R อันนี้เหมือนเป็นเทปที่เขาอัดเอาไว้นะครับ เหมือนบนสายการบินอะ แล้วเหมือนฮอตกปะ เออใช่ครับ เหมือนเฮลิคอปเตอร์ตก โอเคครับน้องๆเชี่ยขนลุกมาก คือขนแบบลุกจริงอะโอเคครับน้องๆผมค่อนข้างมั่นใจว่า เพลงมันดับไปแล้วจากประสบการณ์ที่เล่นเกมผีมา Dead by มา 3,000 ชั่วโมง ผมว่า ผมหันกลับไปแม่งมาแน่ ผมเชื่ออย่างนั้นครับผมว่าผมหันกลับไปแม่งมาแน่ เอ้าทำไมกูตายอ่ะ ฮัลโหลเกม ผมตายได้ยังไงเมื่อกี้ผมแบบ ผมอยู่นิ่งๆเลยป่ะ
ผมอยู่นิ่ง ๆ เลยป่ะ
เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมว่าผมเงียบมากเลยนะโอเคครับผมแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่เดิมแล้วนะ ที่ที่ผมตายไปรอบก่อนซึ่งผมตายได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมจะมาเอาคืน เอารอบนี้ไม่ออกมาเฉยเลยว่ะ มีเสียงคนร้องครับ แล้วรอบนี้มันไม่ออกมา หรือว่ามันแบบเฮ้ยอะไรอะ โอ้มีลูกศรบอกด้วย กลัวกูหลงป่าแหละ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน frame rate ตกนิดๆนะครับน้องๆอาจจะมีพลังงานมวลสารอยู่ก็เป็นได้นะครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆเดินทางไปกันครับผม ผมกดชิปวิ่งเลยได้ปะคือผมไม่ได้กลัวผีอยู่แล้วไง น้องๆก็น่าจะรู้ว่าผมแม่งของจริงอะในวงการ Dead by ผมก็แบบยืนหนึ่งมาตั้งแบบกี่ทศวรรษแล้วไง เล่นเกมผีครับเราอย่าไปมองหลัง จำคำผมไว้เลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเดินตาม คิดไปเองเราอยู่ในป่าไงทุกอย่างมันเงียบสงัด เราอาจจะได้ยินเสียง ฝีเท้าตัวเอง เราอาจจะเข้าใจผิดเป็นว่าเสียงฝีเท้าคนอื่นแต่จริงๆคือเสียงฝีเท้าเราเองครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาเหมือนจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตปะมินิมาร์ทโอเค มินิมาร์ทกลางป่า มินิมาร์ทมาทำอะไรอยู่กลางป่า โอ้ my god โอ้ย เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะในเนี้ย เฮ้ยมันหันมาหาผมมะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันหันมาหาผมมะเนี่ย ผมจะไม่ยอมตาย ผมจะไม่ตายเด็ดขาด ผมจะแบบ เหมือนมีเสียงอะไร มันคืออะไรวะ คือเมื่อกี้เหมือนแบบมีพลังงานมวลสารอยู่ใกล้ๆเราปะ มันคืออะไรวะน่ะ ตรงนี้มีไฟกระพริบอยู่ครับน้องๆ ขอกดน้ำกินก่อนได้ไหม อะไรอะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นเจใจเย็น วิเสียงดังมาก13 นาทีผ่านไปแล้วครับผมไม่ไปไหนเลยว่ะตอนเนี้ย ผมอยากรู้ว่าในมินิมาร์ทเนี่ยมันมีอะไรให้เราไปอีกปะ หรือว่าเราควรไปจากที่นี่ได้หรอวะ ผมขอวนกลับเข้ามาดูก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าจริงๆเราไม่ควรอยู่ในนี้อยู่แล้วปะ ตรงนี้มีทางออกอยู่ครับ ผมเปิดประตูเข้ามาแล้วตรงนี้ ผมไม่ได้มาแต่แรก อันนี้เป็นห้องน้ำ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่มีอะไรโอ้โหย เมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องนะ ผมได้ยินเสียงมันแบบจอบแจ๊บจอบแจ๊บอยู่แล้วไง อย่าบอกนะว่ากูหันหลังไปแล้วมาอีกรอบ มันคือเสียงบ้าอะไรวะเนี่ย มันคือเสียงอะไรวะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปจากที่นี่ก่อน มันมีเสียงวะ ผมต้องไปแล้วใช่ไหม ที่แห่งนี้มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป คือผมเกรงทุกครั้งที่แบบ เปิดหน้าต่างหรือว่าอะไรพวกนี้ ย่อด้วยประเด็นนะตอนเนี้ย นักย่อในตำนาน โอเคเปิดประตูออกมา แล้วผมต้องไปไหนต่อวะ แม่งคือมันมืดมากอะน้องๆคือผมมองไม่เห็นเลยเว้ย เหมือนตัวมันจะวูบไม่รู้ตอนเนี้ย ผมต้องไปไหนต่อวะ หรือเราต้องเดินย้อนกลับไปปะ เชี่ยขนหัวลุกมาก เฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นเหมือนมีไฟอะไรสักอย่างเมื่อกี้เห็นปะ เราต้องไปจากตรงนี้แล้วใช่ปะ ผมคิดว่าผมไปจากตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผมเดินออกมาละ โหมันโคตรมืดเลยวะ ผมย่อก่อนหลบอยู่ในป่า11 นาที เชื่อเป็น11 นาทีที่โคตร ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆเลย ผมคิดว่า แล้วเมื่อกี้ไฟที่กล้องผมดับครับน้องๆนี่ผมต้องเดินขึ้นมาตรงนี้จริงเหรอ เชี่ยมันน่ากลัวไปเปล่าวะ เมื่อกี้ไฟที่กล้องผมดับผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือว่าอะไร แล้วตรงนี้มันขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอวะเพื่อน ฮะ มันขึ้นไปได้จริงๆเหรอ กูเล่นมั่วปะเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นมาได้ครับมันขึ้นมาได้ กูขึ้นมาทำไมเนี่ย ขอน้ำกินหน่อยได้ไหม ไฟดับอีกแล้ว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  ใครวะน่า เฮ้ย เมื่อกี้ตาผมไม่ได้ เมื่อกี้ มีเสียงเหมือนเปิดประตูเลยครับ เมื่อกี้ตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหมผมเห็นผู้หญิง อยู่ในป่าใส่เสื้อสีขาว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็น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  ไฟกล้องดับไม่มีอะไรเจ เรียนหนังสือตั้งใจขนาดนี้ไม่เจถามจริงๆเหอะ คือผมไม่รู้เลยนะว่า น้องๆได้ยินเสียง อะไรมันชัดแค่ไหน ผมเดินขึ้นเขาอย่างเดียวอะผมไม่สนใจทางนั้นตอนนี้ คือผมไม่รู้ด้วยนะว่าแบบเราต้องไปทางไหน ไม่รู้ว่าผมหลงป่าหรือยังแต่ผมแบบขึ้นมาแล้วอะ อีก9 นาทีครับน้องๆโอ้โหถ้าเกิดน้องๆแบบได้มาเล่นน้องๆแบบจะรู้ว่าแบบฟิลแม่งแบบ ใครวะน่ะ ไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยสิงโตเหรอ คราวนี้มึงมาเป็นสิงโตเลยเหรอ8 นาทีครับเหลืออีก8 นาทีแค่นั้นเจ ใครเขาร้องกัน คนที่ร้องมีแต่เด็กน้อยเท่านั้นแหละ แม่งเหมือนมีเสียงอะไรมาอยู่ข้างๆหูตลอดเวลาเว้ย ตอนนี้ เมื่อกี้แมงมุมเหรอ เสียงเหมือนต้นไม้จะหักเลยอะ7 นาที แค่7 นาทีน้องๆอย่าเพิ่งปิดหนีผมนะผมขอ คือคลิปนี้ผมตั้งใจแบบ ตั้งใจเล่นมากและผมขอให้น้องๆอย่าเพิ่ง หนีผมไปไหนอยู่ด้วยกันกับผมก่อน มาแล้วข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อุ้ยอะไรอะสุสานเหรอ อุ้ย สุสานแบบนี้มันต้องมีอะไร something แน่ๆเลยใช่ไหมครับน้องๆ อุ้ยมันทำโคตรน่ากลัวเลยอะ เหมือนมัน อยู่ซีคุณเห็นเปล่า มันมีอะไรเดินผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้แวบๆผมว่าป่านี้มันไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้ววะ นี่แม่งป่าอาถรรพ์ละ แล้วมันใช่ที่ไหมเจมาเดินเล่นในสุสานเขาเนี่ย แม่งยังมีรอยเลือดอยู่เลย หรืออาจจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่า เอาแล้วมาแล้วจอกูช็อตแล้ว แม่งเอ้ยผีหัวขาดผีหัวขาดโผล่มาจากไหนวะน้า สุสานกลางป่าใครเขาสั่งเขาสอน ให้เจเดินเข้ามาในสุสานกันเล่า อันนี้มันน้ำหรือเลือดวะเนี่ยกูดูไม่ออกแล้วนะเอาจริงๆป่ะน้องๆคืออีกแค่6 นาทีผมก็จะ ผมว่าผมน่าจะ รอดได้ตาเนี่ย แค่6 นาทีเท่านั้นน่ะ มันไม่มีอะไรแล้ว มันก็แค่สุสานโง่ๆ น้องๆน้องๆต้องดูเต็มจอเหมือนกันกับพี่เจนะถือว่าผมขอเลย คือเอาจริงป่ะผมว่ามันได้ feel แบบอารมณ์เหมือน Slender Man นิดนึงป่ะ คือเราไม่รู้ว่าแบบ Slender Man มันจะ เสียงอะไรวะ คือผมว่ามันอารมณ์เหมือน Slender Man นิดนึง เมื่อกี้ กูเห็นหมูวิ่งผ่านใช่ไหม อุ้ยขนแม่งลุกมากเลยอะน้องๆ คือขนมันแบบลุกชู ตัวเดิมตัวเดิมไอตัวนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีอะไรอ่อนตัวนี้อ่อน ตัวนี้ผีอ่อน ออกมาบ่อยตัวนี้ออกมาบ่อยผมบอกเลย easy คือป่ามันแบบเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุดเลยว่ะ เหมือนว่าแบบเราสามารถไปได้เรื่อยๆอะ Dead by เราก็จู๊กมาแล้วผีจะเก่งแค่ไหนผี The Nurse บิงทะลุกูปะทะมาหมดแล้ว มันก็แค่ผีในป่าโง่ๆไอ้พวกสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิด พวกเองมันจะสักแค่ไหนกันเชียว มันเสียงเหมือนต้นไม้จะหักเลยว่ะ ผมว่าแม่งใกล้ละเชื่อป่ะน้องๆผมว่าแม่งใกล้ละ ใกล้โผล่มาละ ผมว่า timing จังหวะเนี้ย แม่งต้องมาละ มาละมาละมาละจอกูดำละจอกูดำแปลว่าอะไร จอ มาแล้วผมยาวมาเชียว ผมยาวมาเชียว มาขอส่วนบุญ อะไรตายอะไรตายอะไรก่อนเกม กูตายได้ยังไงก่อน ฮัลโหล ขอส่วนบุญ เมื่อกี้ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยแล้วตายได้ยังไงโอ้โหเหลือเชื่อเกมอันนี้คือเกมมันแบบมันอยากให้เราตายใช่ไหมครับน้องๆคือผมไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้คือผมว่าผมแบบผมอยู่นิ่งนิ่งนิ่งเงียบๆแล้วนะหรือว่าผมไปกระแทกอะไรหรือเปล่าวะผมว่าผมก็ไม่นะโอ้เกมมันล็อกให้ผมแพ้น้องๆดูดิคือผมได้ทั้งวันนะจริงๆป่ะคือถ้าผมเล่นนะเกมนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่ผมว่าผมได้ทั้งวันแต่เนี่ยเกมมันล็อกให้ผมแพ้อะคือแบบผมไม่ได้เอ่ยสักแอะเลยแต่ผมตายอ่ะโอ้เกมมันไม่แฟร์งี้เกมไม่แฟร์กด refund เอาเงินคืนเลยดีกว่าวะโอ้ไม่โอเคว่ะ ผมว่าผมเงียบกริบเลยนะแต่ไม่ผมตายอ่ะเกมโอ้เกม Don't ผมไปวิจารณ์ในด้านลบเลยเนี่ยตายเลยอะไรอ่ะ เนี่ยผมต้องพูดดังประมาณนี้ผมถึงจะตายแต่เมื่อกี้ผมแบบผมไม่ได้พูดดังเลยเกม Developer ใครวะขอดูหน้าตาคนทำเกมหน่อยดิเริ่มไม่โอเคแล้วนะ เริ่มโวยวายแล้วก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Don't Scream นะครับก็มาเล่นให้ดูขำๆนะถ้าใครที่อยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าใครที่พอแล้วนะฮะพี่เจก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้ Don't Scream ลาน้องๆไปเพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้จารย์เจด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ